เข้าวัดนะคะ แล้วก็คุณแม่เป็นสะพานบุญให้นะคะ วันก่อนคุณแม่หลังท่านก็ โอนเงินมาให้ไปซื้อผ้าขาวนะคะ เพื่อไปห่อศพนะคะที่มูลนิธินะคะ เราก็ได้ทำให้ท่านแล้วนะคะสวยงามสวยงามมากค่ะ สวยงามมากดึงตืด น้องเล็กก็ให้คุณแม่เล็กมัดโบนานรุดออกแล้ว นางไหน
แม่เขาตั้งใจ
ครบ9แล้วนะคะ ก็จะมีมีดโกนมีเทียน นะคะมีธูปนะคะแล้วก็มีผ้าอาบน้ำฝนนะคะ
ครับ
ชุดนี้นะคะ9ชุดมาลูกมายกมา9ชุด9ชุด9ชุด สวยงามมากเลยนะคะ ปีนี้
เดี๋ยว
9ชุด
บินมาดูแล้วก็ FC ดูได้ไหมเนาะ แล้วก็เหลือเงินกระหาร
จ้า เราจะมีลงคลิปอยู่ที่หลัง
เอาป๋าเด่น
สวัสดีค่ะพี่เดน
เออ
อันนี้คุ้มเก่าคุณแม่นะคะ นี่ร้านเก่าคุณแม่ค่ะ ร้านไทยนิยมคามสวยค่ะ
มีป้ายร้านเดินอยู่
ค่ะ ค่ะสวยค่ะ
ที่ร้านไปใส่
นั่งพูด ใส่เก่าคุณแม่นะคะตอนนี้
เออนี่ครับไทยนิยมไทยนิยม
ขายลูกให้หลานไปแล้วไทยนิยมคามสวยค่ะ
ไทยนิยม ไทยนิยมเฉยๆเออไปแล้ว
ร้านไทยนิยมก็จะมีเด็กๆยังอยู่กับคุณแม่ก็ยกเด็กให้กับลูกหลานเลยนะคะ เด็กๆอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนร้านคุณแม่ก็จะขายรองเท้านี่นะคะ
เออเดินเดิน
เป็นร้านเดิมนะคะ ชุดเดิมนะคะ เด็กๆชุดเดิมนะคะ
เออ
เด็กๆชุดเดิม ใครอยู่ร้านนี้ก็รวยนะคะ ใครอยู่ร้านนี้รวยหมดนะคะ ตอนแต่ก่อนคุณแม่อยู่ร้านตรงนี้แหละกับคุณพ่อนะคะ
อืมก็ขายอย่างนี้แล้วเนาะ
ซันเดย์เกิดที่นี่น้องยินเกิดที่นี่ นะโมเกิดที่บ้านหลังเทศบาลนะคะ ก็เป็นร้านเก่าโอมาแล้วก็ยังอบอุ่นนะคะ ไทยนิยมนะคะ ตรงนี้ ร้านไทยนิยมค่ะ ร้านไทยนิยมเหมือนเดิมไปขายพระครามก็ไทยนิยมครามสวยเหมือนเดิมนะคะ
พูด
ค่ะ ไทยนิยมครามสวยเหมือนเดิมนะคะ ร้านไทยนิยมนี่ก็จะเป็นร้านมั่งคั่งนะ ใครอยู่ก็จะมั่งคั่งไปดูเทียนต่อ ไปดูเทียนต่อ ไปดูเทียนต่อค่ะใกล้ๆกันนะคะ มาใกล้กันอุดหนุนใกล้ๆกันอุปกรณ์เราครบแล้ว ได้เงินเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่คุณแม่จะแจ้งมาในนั้นนะคะ
แล้วก็จะ
คุณแม่ก็จะแจ้งมา ซอยนี้ก็จะเป็นซอย เก่าที่คุณแม่ยังอยู่กับคุณพ่อนะคะข้างในจะเป็นตลาดเทศบาล
เออ ซอยเศรษฐกิจนะเนาะเป็นซอยเยอะ
เดี๋ยวนี้ก็มาซอยเศรษฐีคุณพ่อบอก
ซอยเศรษฐกิจ ซอยเศรษฐกิจ
เจ๊ ซอยนี้ซอยเศรษฐี แต่ไม่สวยไม่ได้อยู่ในซอยนี้แล้ว ไม่สวยไปอยู่ซอยอื่นประมาณ ห้องแรกรวมแล้วใช่ไหมคะ
ขี่รถผ่านเลยเนาะเตรียมนะครับเดี๋ยวผมจะขี่รถผ่านมาเลย ผมจะขี่รถ ดูบิน
พ่อมาดูยอดเนาะ อันนี้คิดราคาส่งให้นะคะ
เปิดร้าน
ถ้าไม่ใช่ราคาส่งก็จะอยู่ที่ 15,000
โอ้ <laughs> ทะลุเลยพอดีเรียกว่า 7,000
พอรู้เป้าเลยนะอยากได้หลาย พอจะได้หลายเป็นซื้อเทียน10,530 บาทค่ะ
โอ้
เป็น10,530 บาทนะคะแต่เงินเราน่ะ
เพิ่มหลายอย่างไปเลยเนาะ
มีอยู่39,000นะคะแต่มีผู้ใจดีพี่นางนะร่วมบริจาคมาอีก
1,000เป็น40,000
1,000ก็จะเป็นเงินประมาณ40,000
30,000แบ่งกันกับได้อยู่ประมาณ
ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะไป แบ่งเนาะพ่อว่าจะวัดไหนลงตรงไหนวัดไหนลงตรงไหนนะคะ
30,000 10 เจ้า ประมาณเจ้าละประมาณ 3,000 กว่าบาทได้อยู่แล้ว
ค่ะ มาพ่อเข้ามา ค่ะ อาจจะพอซื้อเทียนซื้ออะไรนะคะก็จะเป็นเงิน 10,530 บาทนะคะ แล้วก็จะไปหักกับยอดเงินที่เรามีอยู่นะคะ ค่ะ ที่จริงตั้งเป้าอยากได้วัดละ
ใช่
3,000 ขั้นต่ำเนาะพ่อ
เออน่าจะได้อยู่
แต่น่าจะไม่ถึงเพราะว่า
ซื้ออะไรอีกไหมถ้าไม่ซื้ออะไรก็น่าจะได้อยู่
ไม่ได้ซื้ออะไรอีก
เหลือ 30,000
วัดละ 3,000 ไม่ได้เพราะว่า
30,000หาร10วัดก็3,000ไง3,000เรื่องได้ น่าจะได้
น่าจะได้ใช่ไหมน่าจะได้วัดละ
เออ
3,000 แต่เราเข้าไปต่อยอดที่นู่นเอาเนาะ
ครับครับครับ
ครบ8ยัง ครบ8 นาที
โอ้
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอาบุญฝาก FC สายบุญนะคะและไม่เขียนรายละเอียดลงใน YouTube ให้ท่านดูนะคะกราบขอบคุณและก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ